สบายดีพี่น้องพบผอกันอีกแล้วกับเช้าลาวเบาแทงคนปลัดถิ่นพบผอกันในตอนเสาร์มื้เนาะพี่น้องอากาศเย็นสบายเนาะเดี๋ยวซาวบวัวสิพาทุกคนมาเบ่งพระบรรยากาศสวยๆงามๆอยู่เทิฟมฟาร์มของเฮาเนาะพี่น้องวายอยู่ฟาร์มของเฮานี่เขามีการประดับเอหน่องหรือว่าตกแต่งฟาร์มแบบดใดห้มีคนดึงดูดลูกค้าหรือว่าให้มีควมดึงดูดสําหรับคนที่ขืนมาแล้วเนาะพี่น,อน,น้องให้เพิ่นอยากกลับข้นมาหาเห่าเนาะ ซาบัวก็เบาใบกสิจัดเป็นโซนเนาะพี่น้องโซนหนึ่งกสิเป็นดอกไหม้เนาะพี่น้องเพื่อว่าประดับในฟ้ามเนาะพี่น้องันโซนนี่ก็คือสิเป็นโซนทำอิซเลยเนาะพี่น้องที่ว่าแขกคนขึ้นมาสิเห็นกอนมูเลยเนาะเพราะวานี้เนาะมันเป็นทางขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะอือพอยางขก้นมาปุ๊บสิเห็นมุมนี้ก่อนเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็คือเป็นดอกใหม่สวยๆงามๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นดอกฮ้อนไก่เนาะพี่น้อง นมันอาสิบุไลแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็สิเป็นอีกมุมมุมหนึ่งเนาะที่ว่าเหตุให้แต่หลายคนที่เห็นกะสิรู้ซึ้ว่าค่อนข้ายเนาะพี่น้องแล้วกะรู้ซึกดีดีเนาะพี่น้องแล้วกะสิพาทุกคนมาเปนอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นพักธรรมดาเนี่ยแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสิมีความพิเศษเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องพี่น้องเห็นยังบนอันนี้ก็คือเป็นเป็นพักอะไรเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิมาจัตให้มัน แบบว่าสวยงามเนานนะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นรูปหวัวใจเนาะพี่น้องหวัวใจเนี่ยคือซื้อความหไม้ก็คือเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะพี่น้องพี่น้องคนมาเห็นก็สิร่งู้สึกแบบว่าประทับใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นการสาร้างตัวตนให้ตัวเองเนาะพี่น้องว่าบอกง่ายๆก็คือว่าปลูกพักแบบได้ให้คนจดจําเข้าไปตะลอดเนาะพี่น้องก็คือนี่เละเนาะเขาก็พยายามเหตุสิิงที่มันแปลกเลยก็ แหวกแนวแน่จังหน่อยเนอพี่น้องก็คือเป็นการนีเนาะจัดพักธรรมดาเนอพี่น้องนี่คือปลูกใสต้งเนาะใสงแล้วเขาก็สีมาว่างเรียงเรี่ยงให้เป็นรลปหัวใจเนอพี่น้องเนาะอันนี้เป็นฟีมือของเบาใบเนาะเป็นจัดขึ้นมาไวแบบสําหรับเสื้อผ้าทุกทุกคนที่ว่าขึ้นมาเรื่องฟาร์มของเฮาานหนอพี่น้องหลายหลายคนที่ขึ้นมาเห็นก็รูซสึกว่าประทับใจเนอพี่น้อง คือมันอาจจะเป็นพืชพักธรรมดาแต่ว่ามันมีความพิเศษมองว่ามันมันเป็นหลุมัดใจเนาะพี่เนะ,นะแต่ส่วนทางด้านนี่ก็สิเป็นดอกไม่อีกโซนนึงเนาะพี่นนองนี่เนาะอันนี้ก็เป็นดอกเทียนทองเนาะพี่เนาะคือเท่ากับพญายามสันหาสิ่งที่แบบว่า เห็ดห้ทุกคนที่แต่มาเห็นเนาะพี่น้องได้มีรอยหยิมแล้วก็มีค้นซุกกลับไปเนาะพี่น้องเนาะนอกจากว่าสวนของ้า์ฟขางเ้าสีมีผืชพักแบบปอซานไววให้กินเนาะพี่น้องขฮาก็ยังมียังแบบไว้ปอนข่ายเนาะพี่น้องอนข่ายเวลาคนที่ขึ้นมาเห็นเนาะพี่น้องส่วนร้ายเนกระิซึ้งแปลว่าประทับใจเนาะที่ว่าเ้าสามาเฮ็ดแต่หลากหลายเนาะพี่น้องมันอสิบ่ได้ยิ่งใหญ่ยังมากมหม่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่ มีให้กับคนที่ว่าขึ้นมาเห็นเนาะพี่น้องแล้วก็สั่งควาวซุกให้เฮาเองเนาะพี่น้องคือควาวซุกที่ว่าเฮาสั่งขึ้นมาเลยเห็นให้คนอื่นมีควาวุปต่อๆกันเนาะพี่น้องมันก็เป็นควาสุกที่หญิงใหญ่ที่กันเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นการแสดงออกครงค้าวม้ามซุขของเฮาในการทํางานเนาะพี่น้องการทํางาน เฮ็ดจังไดเฮาทำงานเฮาจากสิมีควมสุกเนาะพี่นนองคือให้เข้าพยายามหาสิ่งที่แบบว่าเฮาเห็ดแล้วเฮามีความสุกเนาะพี่น้อะนั่นแหละคือการการที่เฮ้าสิมีควมสุกกับการทำงานได้เนาะพี่นนองแล้วก็งานที่เฮาเห็ดกะต้องเป็นงานที่เฮ้ามักและเฮ้าถนัดเนาะเฮาถึงสิมีควมสุกในการเห็ดงานนั้นๆเนาะพี่นนองเนาะนี้ก็สำหรับเช้าบัวกกะบาดใบเนาะพี่น้องก็ บมมียังหลายเนาะพี่น้องก็จากมาถ่ายทอดบรรยากาศต่างๆในฟา้ามให้พี่น้องได้เบ่งเนาะกวังว่าพี่น้องกับงสิีถือโอกถือใจเลยก็คือสีเบื่อกันเนาะพี่น้องจังได้กะเขาฝากไว้เนาะสําหรับสองสาวลาวบาแทงคนผัดถิ่นเนาะฝากเป็นกําลังแรงโอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามให้น้ำในด้วยพี่น้อง